สวัสดีครับขอต้อนรับเขาสู้ช่องวิธีสายดับบางกอกครับมันอีงกับมาบ้านพี่สาวพี่ชายที่สนิทครับเปิดร้านไหมนะครับเด้อแถวคลองสามครับครับมีโอกาสกับมาเยี่ยมแม่ยำเลยครับผมเป็นพี่ชายที่สนิทนะครับพี่สาวครับเปิดร้านไหมครับอยู่คลองสามครับปิกาศคลองสามครับหมู่บ้านไทยสมบูรณ์ครับขันพันไปพันมากอ่ะครับแววมาเยี่ยมเลยครับ สั่งทำเท่ตำอย่างมีเบิดครับรจดจัดนี่ครับอ๋อ,อสแซบเบอร์ครับผมครับสั่งใดครับมีสั่งทางร้านได้ด้วยนะไอไอน,นี้นะทางแก๊ปฟูดใช่ไหมขอนโดเขาจ่ายแล้วสดไหมสดไหมเนะครับผม ที่สาวสวยแสนสวยครับนี่มาค้าสุดสวยใครอุ้ยมันไหลน้ำใน่ลูกพี่ครับมาหาลูกพี่เอ้ยไม่สับเลยนี่ยครับะ <c oughs> มันนี่ครับมานี่ครับเครือาหารกินนิดหน่อยครับ <c oughs> นี่ครับ <c oughs> อย่างเนื้อ <c oughs> อย่างอ่ะ รูปพี่สูตรมา้เนี่ย<ะ>สูตรม,มา้งผมว่มอาออกเลยเอ,ออกเลยเดี๋ยวมันมมนคะ,ค,ะนครับจนี่วัตชุนเนลครับนีู่พี่ก็สร้างกับขอไหครับนี่ครับแก้มแซ่บครับผมต้มขมขมครับมีกลิ่นชีฟูุลกุ้งแซ่บวยครับใส่ถ่ยต้มตบัตบปลาแคร์ไว้หรือ่ับปลาที่ทำ ขายที่นต่นก็ต่างอ่างนะครับสาวเดี๋ยวอะไรเข้าไปเดี๋ยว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 ยุดนี่ครับในหมู่บ้านใตยสบุรณ์สามข้องสามกับมีโอกาสกับแวะมาครับเด้อครับขันบ้านห้องความาณนี้ครับเดินหลันอยู่ในหมู่บ้านเลย ดังนมิซาออเซเวอร์ครับเฟซบุ๊กทักมาได้ครับสร้างอาหารได้ครับตามเบอร์เลยครับผมกัดวัตถุดิบสดไม่เสมอครับว่ามีค่างครับผมของวัตถุดิบวัตถุมือครับมันมีของค่างครับผม เดี๋ยวเราซิมต้มครับผมต้มขมผีซังไม่ห้ครับอ๋อสุดยอดเลยครับ,ดดรบขั้นแท่หน้าสามสิบกีบตัวนี้นี่ครับสุดยอดครับอืมก็มมมครับแช่ไว้หน่องขมขมอบล้ำได้ครับ เป็นแบบเปืีอยๆครับผมสับๆสมานห่อครับครับเอาเดอร์เพียบครับส่งในหมู่บ้านครับผมหมู่บ้านใหญ่ครับถ้าสมบุญครับก็คือส้นหมากนี่ส่งตามหมู่บ้านครับแล้วก็มีแก้ฟูดมารับครับผมสะอาดมาตรงห่วงก็สะอาดครับ สิสุดแรครับผมน้ำปลามะเขือมะนาวครับพริกแห้งคิอยังครับก่องผิ้ยังสาครับผมอันนี้คือตำปลาผมหมกข้อพ่สาวครับยังง้องศาดครับมีโอกาสกับนั่นนะครับอย่างที่บอกครับมากแล้วครับเด้อครับทักไม่ได้ครับผมอ้าเยี่ยมยามมากนี่เลย นี่ครับเพียนไปซื้อเนื้อมากอย่างนี่ครับแล้วมาหนักโมบิ้โอ้ยนี่ครับชินสุดๆเลยครับอือจับบกพอดีลูกพี่หมกักเขาเครื่องดีมากเลย ประมาณนี้ถ้าสุกกว่านี้ก็ประมาณนี้กันดูดีมเดยมมเดยมสุดๆไหมอร่อยม,มากมักมาเข้าเครื่องเดียวมักเข้าเครื่องเดียวบซ็ตครับนี่ครับเซ่บค,บ,บ,คบ,บ,คบ,บครับพี่น้อง มาดรับเด้อมาสั่งมันกันครับพิธีสารในบางกอกครับง่ายง่ายครับเนื้อสินง่ายครับอย่างพอดีครับผมจะไปอย่างซุกแล้วครับมันแข็งครับอย่างขายมีเดียมจนมอยกันนี่ครับครับประมาณนี้ครับตำปลาครับผมนี่ครับ เอหอยยังยมีบา้างละครับผมตำปลาบ้าน้อกขาคนสวยแซ่บเปอร์ครีบพิซ่าพระเทศอร่อยครับมาก,กินตลอดครับผมนะครับกรอบครับผม ตำมีหลายตำครับนี่ครับอย่างที่ผมเห็นเบิ้งเมนูตอนแรกครับผมตำไทยตำเล้าตำแตงตำาตัวกับพัวนี่ตามเมนูเลยครับผมผักมีครับทุกอย่างนี่ครับพี่น้องโอ้โหทุกคนเลยครับครับพี่น้องนี่นี่ถ่ายตรงนี้โอ้โหนะครับทุกคนครับพี่น้องครับนี่แหละอีสานหมา่นเฮาครับ มีสตัมป์กี่หน้าครับเยอะยะครับผมเยอะแยะยอนเลยครับผมโอ้โหนี่ค่ะสุดสวยนะครับเด้อครับมาโอกาสครับคล้องสามพิกัดคล้องสามมุ่บ้านที่สมบูรณ์ครับผมกลับมาเยี่ยมมายานครับ โอ้หนักกินครับตำปลาครับผมสุดๆเลยครับนะครับสุดยอดครับสุดยอดสุดยอดนะครับพี่น้องเนื้อครับมุ่งกินครับผมม่ต้องจิ้มครับปรุงแซ่บเลยครับรูปีปรุงครับอื่ม เยอครับผมแล้วนี่ครับผม้านไหนอันนี้คือทรงทุกอย่างเรียบร้อยครับมีสติกเกอร์ความสะอาดสายปิดอย่างดีครับผมทรงในมบานห้องนี้ครับไทยสมบูรณ์กับประมาณนี้ครับผมขอย้ำครับความสะอาดเนี่ยเระตรงกัครับพี่สาวผมนี่สุดยอดเลยครับผม ย่างใส่อัวต่อครับเอ,เออม,ม,มัมมัมงัวมัมงัวนะครับกับแกมอะไรครับมาบา้านหลวงพี่ครับผมมงคลน,น,นะครับพี่ชาติทีซีนิทครับเมิ่งไายสุดแซ่บกับแกมสุดยอดเลยครับผมครับ,บกัปแกมผมพอดีรึพี่นะอืมพอดี คพราพอะไรล่ะก็ทรงตามบานครับพอดีเหมือนเมื่อานลูปี่ลองเบ่งชีวิตในการเปิดร้นรา,บบานอาบ,บบ้านนี่ครับผมกาบอบ้านนี่ครับทรงลูกค้ากับเป็นร้านซื้อสิ้นครับตามโมบ้านครับผม<า>นี่ครับออเดอร์กับมีดเลื่อยครับผมกะเดี๋ยวให้พี่จัดก่อนได้ไหมออฟแป๊บหนึ่งได้ป่ะ <laughs> อร่อยอร่อยนี่แหละครับผมนี่แหละแม่ค้าเขาครับคือออเดอร์ดีเขามาตลอดเลยครับผมครับกาบไปส่งนี่แหละครับครับตำเพชรตำมะเพชรตำแบบนี้สร้างเมื่อไรครับผมครับเลยแม่ค้าเพิ่นจัดให้เลยครับผมครับกาท่ายคลิปกาไว้ชมนี่ครับถ้ามีโอกาสมาท่างผ้องสามารถมุ่บ้านท่ายสมบูรณ์ครับผมพิกัด ข้องสามมุมบ้านที่สมบูรณ์กับแวะเของมหาเลยนะครับเด้อครับเอื่อยพิ่ช่ยที่สนิทเป็นกับเปิดร้านอาหารสมตำทุกอย่างนะครับผมครับครับคลิปนี้เอาไว้สชกนี้ก่อนครับมียังก็ขอติดข้อภัยกับฝากติดตามช่องน้องไม้ครับพิธีสารนบางขอนะครับเด้อครับครับสวัสดีครับ